ในขนาดเนี้ย จะกินยังไงหมดวะเนี่ย
มา ที่ TUTU BEACH นะครับ เป็นชายหาดที่เล็กชอบมาถ่ายรูป คือตอนที่เลี้ยวเข้ามาเนี่ย ไม่ไม่มีความชมพูเลยนะ เดี๋ยวดูข้างหน้าว่าชมพูแค่ไหน เฮ้ยเขามีคนละครึ่งด้วยเว้ย เห็นปะเห็นปะคนละครึ่งนี่นะฮะ
สามท่าน
ให้ติดต่อเลย
สวัสดีครับลูกค้ามากี่ท่านครับผมสองท่านเช็คอินได้ของท่านในจะเกียรติที่หรือสแกนไทยชนะก็ได้นะครับ
สแกนนะอันนี้มีรับมาเที่ยวด้วยกันไหม
เอ่อเรารับคนละครึ่งนะคะ อันนี้นะครับรบกวนลูกค้าสองท่านสั่งออเดอร์อย่างน้อยหนึ่งท่านต่อหนึ่งเมนูสั่งเมนูอะไรก็ได้นะครับ ลูกค้านำบัตรคิวสั่งออเดอร์ด้านในซ้ายมือของลูกค้าจะเจอห้องสีเขียว สั่งเสร็จแล้วลูกค้าค่อยเลือกที่นั่งนะคร
โอัเคได้ครับขอบคุณมากครับพี่
บ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่นะครับ เสร็จแล้ว มีรับคนละครึ่งด้วยนะฮะ ใครจะมาก็จัดเลยนะครับ
คิวที่ห้าสิบ
นี่เขาจะมีทั้งสีชมพูด้วยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นสีฟ้าอยู่ตรงโน้น นะครับ ป่ะ นี่ อ๋อ ต้องมาออเดอร์ที่นี่ก่อน กินอะไรดีฮะ เสิร์ฟแก้วมะพร้าว อ๋อ มีเครื่องดื่มเสิร์ฟใน อันนี้ด้วยนะ เราเลือกเลยนะครับว่าอยากใส่แก้วแบบไหน เฮ้ยมีต๊อกตอกด้วย
อันนี้เอาแก้วกลับบ้านได้เลย
อ่า
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเอาเอาแก้วกินกินที่ร้านอ่ะ ก็จะเป็นราคาร้อยยี่สิบ แต่อันนี้เอากลับบ้านได้เลยเราไม่ต้องเอากลับไม่ต้องเอาเอาแก้วธรรมดา
อืม สรุปว่าคือพวกนี้กลับบ้านได้หมดเลย
เอาแก้วธรรมดา
ได้ นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปเลือกที่นั่งกันเจอแล้วว่างหนึ่งที่
เอาอะไรเจ็ดหรือแปด
นี่ฮะ อยู่ในร่มแล้ว ตอนนี้ได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ยกถาดได้เลยนะคะ
บิด บิลนี้พี่เอาไปเลยใช่ไหมฮะ
อ่ะเก็บได้เลยค่ะ
โอเค ได้จ้ะ นี่นะครับมาแล้วนะฮะ เคฟเค้ก นี่นะครับ เราสามารถถือเป็นถาดแบบนี้นะฮะ ไปที่โต๊ะได้เลยนะครับ โอเค ไป อืม คือจะบอกว่าส้อมที่นี่เนี่ย
อืมทำไมคะ
เห็นเห็นแล้วอยากกลับไปเอาส้อมในรถมากเลยเนี่ย <laughs> คือแบบจะดูชิ้นแม่งขนาดเนี้ย จะกินยังไงหมดวะเนี่ย
กินให้เอง
เสียวจะไม่ได้กินมากเลยเนี่ย
อ้าว
อ้าวทำไมกัดไปอ่ะ อ๋อเราเล่น อันนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะ มีกระจกให้เราถ่ายด้วย ได้ไหม เอา หากใครที่ยังไม่เคยมานะครับ คลิปนี้เราเอามาฝากทุกคนแล้วนะฮะ จะบอกว่าที่ TUTU Beach เนี่ยไม่ได้มีแค่เค้กกับเครื่องดื่มอย่างเดียวนะครับ เขายังมีอาหารคอยเสิร์ฟและคอยให้บริการด้วยนะครับ วันนี้ผมถ่ายเมนูมาให้ทุกคนดูนะครับ เผื่อถ้าใครอยากจะรู้ว่าอาหารที่นี่มีอะไรน่าทานบ้างนะครับ ก็สามารถ snap หน้าจอนี้ไปดูกันได้เลยครับผม หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหน จะพาไปกินร้านอะไร เดี๋ยวเราจะมาฝากทุกคนอีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ